ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ PanuNoPara นะครับ จะพา ไปชมการแข่งขันฟุตบอล IDOL LEAGUE นะครับ ของทีมนี่ทีมผมเลย Fight Night นะ ไปเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศการแข่งขันกัน ตอนนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่แรกนะครับ ทีมอะไรไม่รู้ นี่ มาเดี๋ยวพาไปชมกัน นี่คู่แรกเขาก็จะแข่งอยู่นะครับ ทีมอะไรนะออนไลน์ออสตากับทีมอาร์ติสนะ เราแข่งเป็นคู่ที่2นะทุกคน ดูพาไปชมบรรยากาศภายในสนามแดดยังร้อนอยู่เลย เราเตะ6 โมงคู่เรา นี่ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปชมห้องแต่งตัวของเรากัน มากันครบแล้วไป เป็นไง ครับตอนนี้นะครับทุกคนเราก็จะพาไปชมการถ่าย จะพาไปชมการถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายแบบถ่ายภาพนิ่งนะครับ ของทีม Fight Night ของทีมเราเดี๋ยวตามไปดู ครับผมนี่โค้ช and player นะครับพี่โก้เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้วางแผนไว้ว่า
4-2 กลุ่ม
4-2 กลุ่มนะครับเป็น
หรือไม่ก็ 4-2 เอี่ยว
11 ไฮโลวันนี้
ไม่ใช่ 4-2 4-2 เอี่ยว 11 ไฮโลเหี้ยอะไรวะสัส
เอาไม่ได้
วันนี้แผนเรานะง่ายๆเลย
ครับ
ไม่ให้รถถังได้บอลเราชนะแน่นอน
อ๋อ อย่าให้เขาได้บอล
แผนเราไม่อย่าให้รถถังได้บอล
อย่าให้รถถังทีมเรานะพี่
อย่าให้รถถังคือให้ลงไปครบ11 คนเฉยๆ
อ๋อ
ให้ครบ11 คนแต่ว่าอย่าส่งบอลให้เราถ้ารถถังไม่มีบอลเนี่ยเราชนะแน่ นี่แผนเรานะแผนเรา
แผนเรามีแค่ตรงนี้เลย
ใช่ใช่ มีแค่ตรงนี้เลยคนเดียวเท่านั้น
จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนคือคนเดียวคือรถถังจิตเมืองนนท์
รถถังจิตเมืองนนท์แต่เขาคือกัปตันทีมนะพี่
ใช่ คือจริงๆกัปตันทีมก็อย่างที่ทุกคนทราบแหละเพราะเขาเก่งไงเขาต่อยมวยเขาก็ต่อยทุกคนต่อยหมดจนทุกคนไม่กล้านั่นกับเขา
ครับ อ๋อ ไม่กล้าหือกล้าเอือเขา
ใช่ใช่
เอาล่ะ ก็ พี่พิมพ์และ พี่แบมแบม ก็วันนี้มาเตะ Fight Night ก็ก่อนจะเตะ Fight Night เนี่ย เราต้องสวยก่อน โอเค แต่งหน้าซะหน่อย
เล่นไปแล้ว
สวยแล้วไป
ไม่มี
อะไร ไป
ทุกคนเราก็ถ่ายแบบถ่ายภาพกันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการแข่งขันแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอที่ห้องนะ เดี๋ยวประชุมทีมแล้ว เจอกัน
เราก็จะใช้11ตัวแรกตัวนี้ก่อนไอ้ แบ็กซ้ายเป็น ไม่ติดเป็นแจ็คนะครับ
เมจิกก็ได้
โอเค
ทำไมพ่อถูกลอตเตอรี่ไหม
เมจิกอยู่ไหนเมจิกอ่ะ
แจ็คนี่ใครวะนม
เอ้าเมจิกอยู่ไหนพี่เมจิกมาหน่อย
แบ็กซ้ายเป็นแจ็คนะครับแล้วก็ คู่กลางเป็นโดกับ อ่างครับเล่นคู่กลางเซนเตอร์ ทางขวาเป็น พี่โอนะครับ
โอ้แชมป์
แบ็คขวา
แบ็คขวาพี่โหนะครับ
แชมป์แล้วนี่แชมป์แล้ว
เราเล่น 4 4 4 3 3 ครับ ครับตัวรับเป็นพี่โก้นะครับดัสกร แล้วก็ กลางคู่บนสองคนเป็น พี่บอยกับโคตะครับ แล้วก็ หน้า3คนเป็นยิวแล้วก็แม็กแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นรถถังนะครับรถถังเล่นทางซ้าย ก็ฝั่งนี้โอเค ได้
นี่ตำแหน่งกูแล้ว
โอเคอันนี้ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ก็เอาออกไป โอเค สุดท้าย
ชิบหายเล่นคนเดียวเหงาแล้วผม
ถ้าเราได้โต้กลับ เขาเป็นทีมดีอ่ะผมว่าใช่ไหมเขาแชมป์เก่า
กูลอยนะกูลอย
โอเค ถ้าตัดได้ถ้าไม่โดนกดดัน ผมอยากให้พยายาม มองไปที่รถถังแต่ไม่ต้องจ่ายก็ได้ไม่เป็นไร มองเฉย
ๆมองเฉย
ๆถ้าในกรณีได้โต้กลับถ้าหลังเขาดันสูงให้มองข้างบนก่อนมองไปที่รถถังหรือมองไปที่แม็ก ถ้าอย่างเงี้ยติด ถ้าติดแม็ก ผมว่ามองไปที่ปีกไปที่รถถังก่อนไปเพื่อฝากบอลแต่โอเคถ้าถังได้
มันเคยมองกูไหมเนี่ยกันซ้อมมันเคยมอง
ถ้าถังได้แล้วมันไม่มีตัวคุมที่โอเคไปได้เลยแต่ถ้ามันมีสมมุติว่าถ้ามันมีที่นี่มีดักเก็บบอลแล้วผมอยากให้ต่อบอลมากกว่า เอาบอลมาตรงกลางเอาบอลมาให้ที่บีบอยเอาบอลมาให้ที่โก้อย่างเงี้ย
ได้ยินไหม
ถ่ายเทฟุตบอลก่อนโอเคถ้าโต้กลับไปได้เร็วก็คือไปแต่ถ้าไม่ได้ผมอยากให้ดึงช้าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเตะกลับไปเนี่ยแล้ว เดี๋ยวโดนตามอีกเหมือนเราไม่ได้ครอบครองฟุตบอลเลยอะ เหมือนเรา เตะทิ้งแล้วเรามารับ เพราะถ้าได้ก็ไปแต่ถ้าไม่ได้ก็กลับมาใช่พยายามช่วยกันเดี๋ยวให้
คืออย่างนี้ผมรู้ว่าแต่ละคนมาด้วยความตั้งใจอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เราต้องเอาในระบบของทีมที่มันเป็น Fight Night ก่อนนะครับ โดยรถถังเป็นคนนำเนี่ยต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจว่าใครจะเป็นคนลงคนเปลี่ยนแล้วก็มีโค้ชนะครับโค้ชเลิศแล้วก็โค้ชโก้ช่วยกันดูว่าใครจะเป็นคนสำคัญที่สุดในการลงไปเล่น ถ้าดูแล้วมันเป็นประโยชน์กับทีมก็ รถถังจะเป็นคนจัดการครับนะครับ ก็อยากให้ทุกคนคืออยากให้ลงทุกคนอยู่แล้วฮะถ้ามันมีโอกาสนะครับใช่ไหมรถถังครับ
ใช่แน่นอนได้ลงทุกคนครับไม่มีปัญหาทีมเรา คือมาในแบบมิตรภาพ
อันนี้ อันนี้โค้ชถามมาว่าถ้าเกิดริมซ้ายเล่นไม่ดีเปลี่ยนออกได้ไหม
เปลี่ยนออกเลย ไม่ต้องเปลี่ยนกูเดินออกเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจาะจงเลยดีกว่าโก้เจาะจงเลยดีกว่าเฮ้ย
ผมว่าง่ายที่สุดนะ ไม่ต้องลง
เนี่ยบอกไม่ต้องลง
ก็ประมาณนี้ก็เรามาในทีม Fight Night บอยท่าพระจันทร์นะก็มาในลูกพี่ เฮ้ย This day play Fight Night team and บอยท่าพระจันทร์ Family okay must win happy play okay let's go.
ครับเรากำลังจะไป
เปิดตัวทีม Fight Night ในรายการแข่งขัน
ไอดอลลีกครับซีซั่น2ไปเจอกัน
มอบปลอกแขนกัปตันทีมให้รถถังนะครับ
เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
ปลอกแขนกัปตันเราจะมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากรถถังเขาเป็นกัปตันทีมนะครับ ฝากถือไม้หน่อยครับ
ครับ
นี่ฮะอยู่ในกางเกงในฮะจะเป็นกางเกงในใช่จะเป็นกางเกงในนี่ โอ้โหเป็นไงล่ะปลอกแขนกัปตันทีมต้องอยู่ในกางเกงในครับ โอ้โหอันไหนใส่ไงวะ โอเคเฮ้ยกลับฟัง ให้ใส่ไงวะ โอเค นี่ เฮ้ย โอเคโอ้โห
ตอนนี้คนดูในไลฟ์อยู่น่าจะแตะหมื่นแล้วครับตอนนี้เมื่อกี้ดูอยู่ครับหลักหมื่นนะครับ
โอเค
ซุปเปอร์สตาร์ลงมานี่น่าจะทะลุหมื่น
นี่ นี่เป็นไงล่ะนี่เป็นไงรถโอ้ย เป็นไงล่ะทีมรถถังจิตเมืองนนท์ โอเคเดี๋ยวเป็นตัวสำรองเลยนะ
และสัญญาณนกหวีดเริ่มต้นครับเกมคู่ที่2 IdolLeague ของเราวันนี้เริ่มขึ้นแล้วครับ Fight Night ดวลกับอีสานยูไนเต็ดครับ
ครับ ห่างจากนักพากย์เลยครับถัดไปประมาณ2 เมตรครับ
ครับ
แค่รู้ว่าบอลจะถึงโคตะฉันเสียงฉันมาก่อนเลยค่ะ
ค่ะแล้วตัดได้ครับดัสกรให้มาแม็กเรียบ
โอ้
ร้อย
ย
โอ้โหเอาแล้วครับมาถึงมันโยนเลยครับนี่
ประตูแรกของคู่ที่2มาแล้วครับเนี่ยครับทางฝั่งของอีสานยูไนเต็ดพี่แสนชัยครับ
โอ้โห
เจอพี่ดัสกรมาปั๊มด้านหลังแล้วให้มาช่องนี้น้องแม็กก็ไม่ต้องทำอะไร
แม็กแต่ว่าเสียบอลแล้วครับ แล้วเสียบลูกนี้ผู้ตัดสิน
ดูครับล็อกไป2เลยแล้วน้องแม็กไปลื่นล้มทับขาพี่สมจิตครับ
ครับ จับทีสามมาก่อนฮะ
โอ้
อ๋อ
โหชัดเจนเลยชัดเจนเลยใช่ครับ
เป็นจังหวะที่เมื่อสักครู่นี้ไปนั่งดูแต่ว่าลูกนี้ เรียบเลยครับโอ้โหยังไงฮะ ตัดมาไม่ทันเหมือนกันพี่อ้น
โอ้เรียบร้อยครับแม็กอะไรครับนี่ครับภาพช้ามาแล้วพี่บอยท่าพระจันทร์ครับ
โอ้
ยกข้ามกับดักล้ำหน้ามาแล้วน้องแม็กหลุดมาก่อนครับแต่อ้อมผู้รักษาประตูแล้วแหมไปเบียด
ย
ไปแย่งบอลกันแล้วผู้รักษาประตูกลับไม่ทันน้องแม็กโยนเหรียญก็ชิปง่ายๆเข้าไปเลยครับ
คือมีโอกาสคลองบอลใจเย็นเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยเฮ้ย เอาครับ นี่ครับเห็นไหมพยายามจะเล่นกับลายแล้วลูกนี้ไม่ล้ำนะครับ
โอ้ย
ไม่ล้ำนะครับขึ้นมาแบบนี้ไม่มีล้ำหลุดมาสองรถถังจิตรเมืองนนท์
โอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้
3-0จากรถถังจิตเมืองนนท์ประตูที่3ก็มาจนได้ครับไปดูภาพช้ากันครับเนี่ยครับเติมมาจากแถว2แล้วคนเดิมเลยครับพี่บอยท่าพระจันทร์ครับ2
ย
แอสซิสต์ไปแล้ว หลุดมาเดียวๆแบบนี้ก็จ่ายให้รถถังแปรด้วยขวาง่ายๆเข้าไปไม่เหลือครับ
ก็ต้องบอกว่าการยิงประตูให้ได้มากที่สุดนี่มีผลนะครับเพราะว่าการแข่งขันทุกคู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะเตะกระชับมิตรนะครับแต่ว่าผลแพ้ชนะเนี่ยมันก็มีผลต่อรอบสุดท้ายแต่ดูจังหวะนี้ของเอกภูมิ4ไปเลย อันนี้ก็ยิงมาหลายคนแล้วฮะ
ใช่ฮะ
ผู้รักษาประตูไม่ต้องห่วงฮะเอกภูมินี่ของแท้อยู่แล้ว
เนี่ยครับดูครับแตะด้วยซ้ายแตะด้วยขวาอีกทีแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับเสาแรก เรียบร้อย
ท้ายมาเข้าทางไฟในครับ โอ้โห แล้วให้อีกแล้วดูครับเล่นกับลายอีกแล้วครับแล้วดูจังหวะนี้ เรียบ ผมเรียบให้ก่อนเลย
โอ้โหนี่นำห่างอีสานยูไนเต็ดไปแล้วครับ5-1เหมือนเดิมครับ ให้บอลตัดหลังแบ็คครับแล้วปาดเข้ามาโล่งๆแบบนี้พี่บอล ก็กำหนดเอาไว้หรือเปล่า เอาครับ ครึ่งหลัง เริ่มครับ 40 นาทีครับ
ครับ
สกอร์จะหยุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แล้วจะมีเพิ่มอีกกี่ประตูครับ รถถังเจอพี่รีจอยรถถัง แหวกมาได้แล้วให้ตามช่องสวยครับ หลุดมาทางซ้ายไฟไหนยังไงดี ลูกนี้ล็อกหนึ่งจังหวะ รอเพื่อนแล้วไปเองสุดเส้นหักกลับเข้ามาแม่เจอเคลียร์ออกไปครับก้าวให้ตัดหลังลายลูกนี้ถึงไหมโอ้โห เกือบถึงอ้าวแล้วยังไงไม่ฟาวลุกขึ้นมาแต่หลบได้แล้วยิงหายเรียบร้อย
โอ้เดี๋ยวต้องดูจังหวะนี้กันอีกทีครับ โอ้โห พี่ต่อนะพงษ์พัฒน์นะเนี่ยที่เสียเหลี่ยมไปก่อนนะฮะ แล้วก็นี่ครับ โอ้โหดูครับ
ยาวขึ้นมาครับไฟไหนแล้วก็จบเกมเรียบร้อยครับ สรุปสุดท้าย
แต้มแรก 3 แต้มแรก 6-4 เกือบไปนะเกือบไปนะ ยิงไป 2 เม็ดเมื่อกี้ แล้วก็ยาวเลย 20 นาทีแรก ต้องชมโค้ชแล้วนี่โค้ชวางแผนมาดีครับ บอกแม็ก you shooting นะแม็ก you shooting โอเคสองทีมเอาตัว ขอบคุณมากครับ
พี่บอยครับ พี่บาสครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
วันนี้ผมอิ่มมากครับ คุณบาสคุณบาส
คุณบาสเชิญด้วยพี่
บาสเคฟฟู เขาจะขอสัมภาษณ์เนี่ย
วันนี้เป็นไงบ้างพี่
เขาถามผมว่าเป็นไงบ้าง
สนุกมากครับวันนี้แข็งแกร่งมากเมื่อกี้ โดนพี่รถไอ้บัวขาวชนข้างหลัง <laughs> ยังกับชนเหล็ก
ครับผม
เยี่ยมครับสนุกมากครับสนุกมากครับวันนี้ถือว่าได้เจอพี่ๆน้องๆกันนะครับครับน่ารักทุกคนครับ เจอโอ้ยเซเลบทั้งนั้นครับดีใจครับที่ได้มาครับ พี่บอย
ครับ
ผมอิ่มมากวันนี้อิ่มมาก ทีแรกว่าจะกินแค่ชิ้นเดียวนะเค้กฟูอ่ะ
ไม่ได้อดใจ
สองครึ่งรวมเป็น 5 ชิ้นจะกล่องหนึ่งอยู่แล้ว โอเควันนี้
ครับทีมนี้
วันนี้ family ดีนะครับ แล้วก็ ทีมเฮียบอยท่าประจันทร์แล้วก็ทุกคนเลยที่มาทั้งทีมงานทั้งครอบครัวมาหมดเลย family ดีวันนี้ทุกคนได้ลงหมด
ครับผม
แม้กระทั่งตากล้องนี่ได้ลงกี่นาที
ได้ลง 15
เฮ้ยนิวได้ลงเยอะกว่าเขานะ ได้ลงมากกว่ารถถังนะเนี่ย โอเค สนุกครับสนุก family ดีครับครับ
ไงบ้างครับสองสาว
ขอไม่ออกสื่อนะคะ ขอโทษด้วย
สองสาวเป็นไงบ้างครับ ลงไป
ก็
ถือไม้ด้วยถือไม้ด้วย
ลงไปเหมือนไปเตะบอลนะใช้ขา แต่ปวดไหล่มากเลยไม่รู้ทำไม โดนชนโดนชนอย่างเดียวเลยแข่งโป๊กค่ะแข่งโป๊กแต่เราก็
ชนะได้ พี่พิมเป็นไงครับ
สนุกสนุกสนุกมันถือว่าเป็นเกมที่ดูเดือดนะทำเหมือนว่าสกอร์จะห่างแต่ก็สนุก
ไม่แต่ก็สนุก
ใช่ใช่
มีทีว่าเก่งมาก
เออใช่พี่ๆเขาก็ถือว่าฟอร์มดีนะ ไม่ใช่ว่าจะหมูนะคะ ไม่หมูนะคะรายการนี้
ใช่งั้นเดี๋ยวเรารอแมตช์ต่อไปว่าเราจะเก็บ3 แต้มได้หรือเปล่า ตอนนี้บ๊ายบายเจอกันค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างเซนเตอร์
โอ้รู้สึกดีครับที่ได้กลับมาลงเล่นอีกครั้งครับ
หายหน้า
หลังจาก
หายตาไปเลยนะ
จากหายห่าง
ไปอยู่ทีมชาติมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เหนื่อยยังเหนื่อยเลยครับวันนี้
เหนื่อยเหมือนเดิม แล้ว สกอร์ผลสกอร์เป็นที่น่าพอใจไหมครับ
ก็เกมแรกก็เราเริ่มต้นด้วยชัยชนะก็เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งครับ
เก็บ3แต้มได้แมตช์ต่อไป คิดว่า เราจะเก็บ3แต้มได้ไหมครับ
แน่นอนครับถ้าเราช่วยกันเล่นแบบวันนี้ครับ
โอเค
เลยครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้สกอร์
จริงๆแล้วก็ดีแล้วครับ6ไม่ใช่6-4ครับ6-4ครับสนุกมากสนุกมากๆเลยครับวันนี้ครับ
พอใจกับผลสกอร์ไหมครับ
จริงๆก็พอใจครับจริงๆแล้วมันควรจะประมาณสัก17-1อย่างเงี้ย17-1เรานำ
ใครพลาดไปครับ
จริงๆเป็นที่รถถังคนเดียวแหละฮะไม่ได้เป็นคนอื่นนะรถถังคนเดียวครับ สนุกมากครับถือว่าวันนี้เราเล่นกันได้ดีแล้วก็ทุกๆคนในทีมผมประมาณ40คนได้ลงครบทุกคนนี่อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดละในการเล่นฟุตบอลในวันนี้ฮะได้ลงทุกคนครับผม ครับผม
ครับเป็นไงบ้างหลังจบเกม
ก็เหนื่อยครับ เหนื่อยนิดนึงครับแต่ว่าตอนเล่นเหนื่อยกว่าพอเราไม่เหนื่อยปุ๊บเราก็ไม่เหนื่อยเลย
ได้สาระตลอดเวลา
ใช่ครับ
ได้มีสกอร์ไหมวันนี้เห็นบุกยับเลยนะ
ไม่มีครับอยากจะเอาสักสกอร์หนึ่งแต่ว่า มันดันแบบว่าไม่ได้ไงไอเราก็เสียใจไอเราก็อยากได้อยู่แต่ว่ามันไม่ได้ไง เสียดายนะในลูกนั้นน่ะไปอ่ะถ้าไปแบบว่าไปสุดกว่านี้อีกนิดนึงดีเลย แต่ว่า
หาทางออกไม่เจอ
ครับ
ครับอาจารย์
ครับ
วันนี้
เหนื่อยครับเหนื่อยไม่ค่อยได้เตะ เหนื่อยมาก
ไม่ได้เตะเลยแล้วผลสกอร์วันนี้พอใจไหมพี่
พอใจครับพอใจครับทีมเราก็เล่นดีได้เล่นกันผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนให้เล่นทุกคนครับ
ได้เล่นครบทุกคนเลย
ใช่ครับ
แมตช์หน้า เป็นไงครับ
แมตช์หน้าก็
3แต้มเหมือนเดิม
เก็บ3แต้มอีกเหมือนเดิมครับแมตช์หน้า
ครับพี่อ๋อ หัวหน้าทีมเป็นไงบ้าง
หัวหน้าทีมไม่ง่ายจัดเขาไม่เตียวเขาบุญแค่ไหนแล้ว เขาไม่เตียวเขาบุญแล้วหัวหน้าทีมเนาะ
แล้วพูดถึงหัวหน้าทีมหนะครับ
โอ้โหหัวหน้าทีมโคตรห้าวโอ้แต่เขาวิ่งเร็วมากเลย ทั้งที่ขาเขาก็สั้น
โคตรเร็ว
ไม่ใช่ขาเขาก็สั้น
โคตรแข็ง
เขาวิ่งเร็วเฉยเลย
ยอด
ครับผมวันนี้จบด้วยชัยชนะของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็วันนี้ก็สนุกทั้งสองทีมนี่แบบว่า เล่นกันดีมากนะครับก็ดีใจที่ชนะแล้วกันแล้วก็ ปัญหาอย่างเดียวคือการเปลี่ยนตัวของทีมเรา
เพราะว่า
เกมแบบว่าหยุดบ่อยมากเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับทีมฝั่งนู้นคงแบบว่า บ่นๆทีมฝั่งนู้นคงบ่น
แต่ว่าเราได้เล่นครบทุกคนนะครับ
ถือว่าได้เล่นครบทุกคนถือว่าโอเคถือว่าประสบความสำเร็จคือได้เล่นครบทุกคนไม่ได้ว่าชนะนี่ไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จ
คือประสบความสำเร็จคือ
ยัดทุกคนลงไปเล่นได้
แล้วแมตช์หน้าคิดว่า
แมตช์หน้าพี่จะไม่แจ้งให้ทุกคนรู้ว่าเอาแบบใครมาก็ได้เล่นแล้วกันจะได้น้อยๆหน่อย
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเค
ครับกัปตันทีม
ก็ถือว่า นักเตะก็ทำผลงานได้ดีทุกคนก็ถือว่าต้องขอบคุณมากสู้เพื่อทีมแล้วก็กองหลังตอนนี้ก็ทีมอีสานเขาบุกหนักนะเขาบุกหนัก
บุกหนักนะ
โอ้โหบุกเยอะมากบุกแต่เขา เช็คออฟไซด์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่แต่ถ้าเขาทำการบ้านมาดีแล้วเช็คออฟไซด์ดีก็เราเหนื่อยเลยก็คือเขาหลุดหลายลูกเลย เกี่ยวอะไรกินเหล้า ครับก็โดยรวมก็ดีครับก็
พอใจนะ
ด้วยครับก็
พอใจผลงาน
พอใจครับวันนี้3แต้ม เดี๋ยวรอนัดที่2วันที่20พฤษภา
ครับ
ว่าจะเป็นยังไงเจอกับ น่าเจอทีมบ้าบอลหรือแรปเปอร์ไม่แน่เหมือนกันไม่แน่ใจต้อง
ติดตาม
นะครับก็ฝากเชียร์ด้วยครับทีม Fight Night X บอยท่าพระจันทร์ ลุยครับ
ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการแข่งขันแมตช์แรกของเราเป็นยังไงบ้างพี่
ชนะแบบสบายๆครับ
นี่สบายจริงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแมตช์ต่อไปเราเจอเลยนะน่าจะฮิปฮอปป่ะ
ฮิปโป
ไม่ใช่บาบอลนะเราเจอบาบอลไปดูกันว่าแมตช์ต่อไปจะเป็นยังไงครับจะเก็บ3แต้มอีกได้หรือเปล่าสูสีนะ
เพราะว่า สูสีทุกทีมทีมที่เมื่อกี้เขามาเร่งช่วงหลัง
ใช่
เขาเก็บความสดไว้ข้างหลัง ใช่มันก็เลยแบบจังหวะเราเปลี่ยนสเต็ป เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ครับเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเจอกันแมตช์หน้าครับทุกคนบ๊ายบาย